ท่านผู้ชมเกาะติดสถานการณ์ที่สถาบันอุเทนถวายนะครับเพราะว่าวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันบลูเดย์
ใช่ค่ะ
วันคล้ายวันสถาปนาสถาบันก็จับตาว่าอาจจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นตามมาอีกหรือเปล่าทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้ครับกับคดีที่ไปรุมแทงนะฮะทางนักศึกษาปทุมวันเสียชีวิตแล้วผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับมีทั้งสิ้นเก้าราย
อืม
ก่อนหน้านี้จับกุมไปแล้วสามรายเหลืออีกหกรายปรากฏตลอดทั้งเมื่อวานนี้ในที่สุดเจ้าหน้าที่จับได้ครบที่เหลืออีกหกคนครบแก๊งทั้งเก้ารายแต่ว่าเป็นการทยอยจับกุมแล้วก็มีการเดินทางมามอบตัวที่สน.ปทุมวันเดี๋ยวไล่เรียงกันไปสามรายคือวันก่อน
ค่ะ อา
มาดูรายที่สี่ครับรายนี้เป็นรายสำคัญเพราะว่าถ้าดูจากภาพตามกล้องวงจรปิดรายนี้ที่ถูกจับคือเรียกว่าเป็นตัวการก็ว่าได้เป็นคนที่มีพฤติกรรมยั่วยุที่ไปชูนิ้วกลางที่ไปเหยียบดอกบัวเนี่ยนะฮะนั่นก็คือคนนี้นายเพชรมงคลอายุยี่สิบแปดปี
อืม ยกนิ้วกลางค่ะ คนนี้ คนนี้ใช่ไหม?
นี่ฮะนี่ฮะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูจังหวะตอนถูกจับนะฮะ
อืม
เพราะนั้นให้จับตัวนายเพชรมงคลเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยอยู่บ้านเลขที่
ครับพี่
หมู่ห้า
จะขอหมุนดู
ตำบลหนองบัวพาน เขต
เปล่าเปล่าคือหมุนดูเฉยๆพี่
อำเภอสามสามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะ
ครับพี่
โดยให้มีการจับส่งไปที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนะ
จับกลุ่มตัวนายเพชรมงคลได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับทีนี้นายเพชรมงคลให้การแบบนี้บอกว่าตัวเองพ้นสภาพนักศึกษาตั้งแต่ปีที่แล้ววันเกิดเหตุเข้าไปหาเพื่อนที่อุเทนถวายแต่ถูกอาจารย์ไล่ให้ออกไปจากสถาบันจากนั้นก็เดินออกมากันสามคนจนมาเจอกลุ่มเพื่อนพี่อยู่ข้างนอกอีกหกคนรวมเป็นเก้าคนต่อมาก็เลยเดินไปที่หน้าปทุมวันแล้วก็ไปแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมบอกว่ายังไงฮะไปถ่ายรูปเก็บไว้
อืม
ก็คือชูนิ้วกลางนะนี่ชูนิ้วกลางเอาเท้าเหยียบไปที่ดอกบัวบนรั้วบอกเพราะความคึกคะนองไม่ได้ต้องการจะทำคอนเทนต์หรือไม่ได้ต้องการจะไปมีเรื่อง
ค่ะ
ทราบมาว่าสถาบันคู่อริหยุดเรียนในวันนั้นถ่ายรูปเสร็จก็จะเดินทางกลับแต่ระหว่างนั้นผู้เสียชีวิตเดินออกมาจากสถาบันแล้วชักมีดออกมาก็เลยเข้ารุมทำร้ายอ้างว่าเพื่อป้องกันตัวหลังก่อเหตุเนี่ยตัวนายเพชรมงคลบอกนะตัวเองรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ทำไปอยากจะขอโทษพ่อแม่และครอบครัวผู้เสียชีวิตครับ
ก็อยากฝากครับคือทำอะไรก็คิดกันดีๆครับคือเวลาอะไรที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วเรามันแก้ไขปัญหาไม่ได้ เราก็ต้องรับสภาพมันแล้วคนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่ครับ แล้วคนที่อยู่ด้านหลังครับ แล้วผมอยากจะฝากไปขออยากผมอยากจะขอโทษพ่อแม่และญาติพี่น้องและเพื่อนๆผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นที่รู้ว่าเสียชีวิต
ไม่ได้เป็นการล้างแค้นในคดีเก่าๆเนาะ
ไม่ครับพี่ คือมันซึ่งหน้ามากกว่าครับพี่
นี่ฮะคือตัวของนายเพชรมงคลก็บอกอยากจะฝากรุ่นน้องจะทำอะไรควรคิดให้ดีสิ่งที่ทำไปแก้ไขไม่ได้สุดท้ายต้องรับสภาพและคนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่คนข้างหลังแต่ว่ามาสำนึกตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้ทางด้านของผู้การจ๋อนะครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลเปิดเผยว่านายเพชรมงคลคนนี้ถือเป็นตัวการสำคัญที่ยั่วยุอย่างที่บอกกับว่าภาพจากวงจรปิดชัดเจนว่าเป็นคนทั้งชูนิ้วกลางใช้เท้าเหยียบดอกบัวแล้วเจ้าตัวเนี่ยที่อ้างว่าทำไปเพราะความคึกคะนองเท่านั้นแต่ปรากฏไม่ยอมบอกว่าใครเป็นคนลงมือแทงแล้วที่สำคัญทางด้านของบิ๊กจ๋อบอกนะฮะหลังหลบหนีเนี่ยยังมีการอำพรางด้วยด้วยการตัดผม
ค่ะ โอ้ในในวงจรปิดจะเห็นว่าผมยาวเนี่ย
ใช่ผมยาวแต่ว่าตอนไปจับได้นี่ผมสั้นแล้ว
ค่ะ โอ้
ทางบิ๊กจ๋อบอกมีการตัดผมเพื่ออำพรางเพราะกลัวว่าตัวเองจะโดนล้างแค้นฮะ
นี่นะคะอันนี้เป็นรายที่สี่ที่ไปจับกุมได้ทีนี้เมื่อวานนี้สามรายที่เป็นผู้ต้องหาเข้ามอบตัวค่ะคุณผู้ชมสามรายที่ว่านี้ก็คือนายกฤษกรนายมนทัศน์และนายสหรัฐนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวไปสอบปากคำในห้องสอบสวนทันทีเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีการอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งหมดปฏิเสธข้อหาฝากฝั่งของพลตำรวจตรีนพสินบอกค่ะว่าผู้ต้องหาสามคนที่เดินทางมามาพร้อมทนายติดต่อขอมอบตัวมีที่เป็นนักศึกษาหนึ่งรายนะคะนั่นก็คือนายกฤษกรส่วนอีกสองรายเนี่ยก็คือมนทัศน์กับสหรัฐสองรายนี้พ้นสภาพการเป็นนักศึกษาแล้วตั้งแต่ปีหกห้าซึ่งเบื้องต้นทั้งสามรายให้การยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปวงจรปิดจริงๆโดยชี้ว่าตัวเองเป็นใครที่อยู่ในคลิปในวันนั้นยอมรับการกระทำที่เกิดขึ้นที่เห็นในคลิปแล้วก็ยอมรับด้วยว่าวันนั้นพกอาวุธไปจริงๆพกมีดไปจริงๆแต่มีสิ่งที่พวกเขาปฏิเสธค่ะคือปฏิเสธเรื่องการไปแทงผู้ที่เสียชีวิตและที่เหลือบอกกับตำรวจบอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นส่วนเรื่องของการว่าจ้างทนายความเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีนพสินบอกว่าสอบถามทนายด้วยเหมือนกันแหละว่าใครเป็นคนว่าจ้างซึ่งทนายก็แจ้งมาบอกว่ามีทั้งตัวเพื่อนเองแล้วก็รุ่นพี่ติดต่อประสานงานขอให้เป็นทนายความให้นะคะโดยเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะเข้าไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้หนึ่งในผู้ต้องหาค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ธีรทัศน์กล่าวว่าจริงๆแล้วฝั่งผู้เสียชีวิตอ่ะมีคนชักอาวุธมีดออกมาก่อนนะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเหตุซึ่งหน้าและเขายืนยันด้วยว่าไม่ใช่การแก้แค้นระหว่างสถาบันไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน ส่วนใครเป็นคนแทงเจ้าตัวบอกตอนนั้นมันชุลมุนไม่รู้จริงๆว่าใครพกมีดและใครเป็นคนแทงแต่ธีรทัศน์ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนภายหลังพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันยื่นคำร้องฝากขังกลุ่มนักศึกษาและอดีตนักศึกษาอุเทนถวายโดยมีญาติผู้ต้องหาสามคนยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอประกันตัวแต่ศาลพิจารณาแล้วนะคะเห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูงมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดหากปล่อยชั่วคราวไปเกรงว่าจะหลบคดีหลบหนีคดีก็เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวนำมาซึ่งการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ที่คุณพลอยเล่าไปนี่คือรายที่ห้า หก แล้วก็เจ็ดเหลืออีกสองรายปรากฏอีกสองรายที่เหลือเมื่อวานนี้ก็ตัดสินใจเดินทางมามอบตัวที่สน.ปทุมวันเช่นกันนะครับสำหรับรายที่แปดกันก่อนรายที่แปดเนี่ยเดินทางมาตอนเย็นฮะคือนายภูริอายุสามสิบปีมาที่สน.ปทุมวันมีทนายความพามามอบตัวนะฮะแล้วก็รายที่เก้าฮะรายสุดท้ายก็เดินทางมาที่เดียวกันก็คือที่สน.ปทุมวันโดยทั้งสองรายจะถูกนำตัวส่งฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ในวันนี้นะฮะทีนี้ไปดูที่เพจ Facebook ของ ไอ ดี เอ็ม บี สืบสวนนครบาลคือเวลามีคดีใหญ่ๆคดีสำคัญเนี่ยเพจ Facebook ของสืบนครบาลเขาจะมีการลงเป็นภาพหมายจับใครมีเบาะแสอะไรช่วยกันแจ้งได้ใช่ไหมฮะอย่างอันนี้ก็คือ most wanted นี่ต้องการที่สุดเลยคนร้ายคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นตามหมายจับศาลรุมทำร้ายน้องเรนักศึกษาช่างกลปทุมวันจนเสียชีวิตแล้วก็มีใบหน้านะฮะแล้วก็ชื่อของผู้ก่อเหตุในแก๊งนี้ทั้งเก้ารายปรากฏล่าสุดหลังจากที่จับได้มามอบตัวครบทั้งเก้าคนเพจนี้ของ ไอ ดี เอ็ม บี ของสืบนครบาลโพสต์ภาพนี้ฮะบอกว่า game over ปิดจ็อบหมดตี้นะฮะนายวรกันผู้ต้องหาตามหมายจับร่วมกันฆ่าน้องเรนักศึกษาช่างกลปทุมวันเข้ามอบตัวหลังเจอการกดดันอย่างหนักก็เลยลงเป็นภาพนี้ว่าในที่สุดจับกุมได้แล้วครบแก๊งทั้งเก้ารายฮะ